สวัสดีค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ช่องแดนเซอร์ลำเพลิน
เอา
Official นะคะ
คือจะมาทายลานเท่า
วันนี้อ่ะ
พี่
นั่น ช่องอันยูทูบเบอร์กับตำกันละล่าสุด
กระจาย ใจ
เออ
เมื่อนี้เนาะค่ะ น้องๆก็ว่างจากงานเนาะค่ะเนาะถึกเลื่อนงานนะคะ
กูจะทายน้
วันนี้อากาศก็ร้อนนะคะเราก็จะพาพี่น้องมางมหอยนะคะ
กูบอกก็เป็นแตงโม
ที่บึงบ้านแพงนะคะ
ข้างถนนใหญ่เลยพี่น้อง
ตีไม่ต้องลง
บึงอันบึงอยู่หน้าบ้านพักเขาเนี่ยแหละพี่น้องพักกับสิพาพี่น้องมางมหอยแล้วจะแกงตอนแรง
เออ อันนี้แต่
แกงแรงเนาะค่ะเนาะ
เนาะค่ะเนาะ แล้วสิได้หน่อยได้ลายนะคะ มีหอยหรือบ่มีนะคะ
ทายเขาดีๆแน่โต
เอียงนี่
อันนี้ก็อีกช่องหนึ่ง
ชุดงมหอยคือใส่ชุดช็อป
เด็กช่างมาแม่เด็กมาแม่เด็กช่าง มางมหอยอะไร
มันไม่เด็กโคก็เหมือนมันเด็ก
อันนี้แตงโมนั้นกระติก
เฮ้ย
เอา
บุรีสิ
นี่ อีสานบ้านสาวปอมาแล้วค่ะวันนี้มางมหอย
นี่ค่ะมาแล้ว พิสารวันเสาร์ปอ
เดี๋ยวถามก่อนอีนี่ไม่ได้งมขึ้นเหล็กก็เขาเนี่ย
เด็กช่างมางมหอยงงมาก
พร้อมแล้วใส่สัวแนวมา
ไปค่ะพี่ลงเช็คระดับน้ำสิ
ลงก่อนตี
ป้าเลบอกว่าไม่ลึก
สตีโฟยติ
ป้าเลบอกว่าไม่ลึกสำหรับเรา แต่สำหรับเขาล่ะ
แต่
สาวโน้ตไม่มาน่ะวันนี้ โอ๊ย
ข้อสอบข้อสติแล้วพี่
ใส่โหลดใส่โหลด
มาทองเสีย
มันท้องเสียโน้ตสาวโน้ตท้องเสียเด้อค่ะมื่อนี่
พอสอมาเลยพอสอ
เดี๋ยวไปเข้าตันตกน้ำเด้อว่าแต่งหมดเรื่องออกมา
ไม่ยังน่ะ
แบบแต่งไทยด้วย
โอ้โอ้พี่ พี่พี่
ขาน้ำ
พี่พี่
พี่ค่ะเขาหน้าพี่
พี่พี่กันโยนเชือกมาติละพี่
รถเชื่อไหมเขากันตลาดพี่เพราะ
เดี๋ยวสัวบังงมหอยละเล่นน้ำแหละขอขอโทษ
เอากระเหลี่ยนน้ำก้อนกันเลยล่ะ
เอาเร็วๆไปเร็ว
สิริมันก็ไปเรื่อยๆตัวมึงกวักไปยังสัน
ไปเรื่อยนะแม่ แม่
อะไรนะ
ติกกันดิ
บูลลี่อีกแล้ว
ตัวเองอย่าลงน้ำนะตี
อู้ฉันคือใบหน้าบ๊อบเป็นจะผักฉันคือแตงโมเด้อ
บอมันเลิกบอพี่ปอ มันตำหนิหอยจะมาบอกหอยนี่นี่
มันไม่เลิกเลย
มันไม่ลึกพี่เหมียว
มันไม่เลิกเลย
น่ะพี่เหมียวใส่โซ่งอีซันนี่น่ะลง โอ้เจ้าใส่อันนั้นมาอยู่ บ็อกเซอร์มาอยู่
ตาย
นี่แล้วจ้ามือว่างๆเฮากะ
ชวนพ่อสอนลง
เนี่ยสาหม่องหม่องหาอยู่หากินเฮาแต่กี้หม่องเคยอยู่เคยกินเนาะช่วงโควิดเฮากับมางมหอยอยู่นี่กัน
ตายพี่น้องเอ้ยหอยแต่ละฮัลโหลฮัลโหล
เอาสิริก็ไปไก่แท้
ฮัลโหลหอยอยู่แต่ละฮัลโหล
เนี่ยนั่นน่ะใหม่
นี่ได้อีหลีนี่โตเขาไม่ได้มาเลดได้โต
หอยหน่วยใหญ่บ่
อ๋อเขาไม่ได้มาเลด
หอยหน่วยใหญ่บ่น่ะ
คือนั่นเรื่องคุณแห้งนั่งหมา
โอ้ยถอดออกล้นหมวกฮะ
พยานเขาดับไหมพี่
ว้าย
เจ้าของดำอยู่แล้ว
มึงใส่จิ้นตัวเดียวอีแหนกเป็นบอเขาคือไปไกลแขมมึงก็อยู่กับผี
ไปได้ยูนพ่อสอพ่อสอได้
แฮ่ยังเนี่ย
งมหอยพี่น้องเขาไม่เรียกเพราะว่างานถึงยกเลิก
คือได้แต่หอยนาว
พี่ก็จะ
โอ้ยอย่าเฝ้าเปิด
พี่เขาถ่ายคลิปอยู่เป็นไปแห่หมาอย่างเอาไปโปดกลางน้ำพุ่น
เฮาถ่ายคลิปก่อนเฝ้าเปิดเพลง
สี
พี่นี่หอย
ดำดำ
อีสี
อันนี้หลายอยู่นะ
ปัดมันลงไปพูดถึงกูกันนะ เว้ย
โอ้ยอินโนดประมาณเนาะมือจังสินะ
หอยจูบค่ะ
เอา
อ้อมค่ะเบื่อไก่แล้ว
ง่ายๆลงมา
ลงมาอีกพี่พศพศลงมาอีก
ค่ะ
เออพี่เลแล้วสิลงอยู่
พี่ปอล่อคอยไปขายทุกอีกระเทียม
เธอเขายังเอาเรื่องนี้มันจบไปแล้ว
บ้านบ้านโยกคู่แดงโยกชมพู่มา
มันจบไปแล้วขอโทษเด้อ
ว่าอันอันอันนี้มันพี่ปอนอยู่ในสิบบอลนี่
จบไปแล้ว เออก่อน
พูดไปแล้วพูดไป
เอ๊ะขอใช้คลิปแน่
ปอใส่
กระจางเด้อเขาลอยน้ำก่อน
มวน อุ้ยมีอยู่เออ
ไม่ยังอ่ะ
พี่จับเชือกก่อนพี่เอามัดก่อนพี่จับมัดก่อนมันไปไกล
พศ พศ เป็นแท็กซี่ฮัลโหลงุมเลยโตงุมเลยฮัลโหลน้ำก่อนขอร้อง
บ่ได้ดอกบ่ได้
ต่อ มึงสิงมหอยหรือมึงสิอยู่เรื่องอันนั่น
นี่ก็เน่า
พศ
โอ้ยอย่าว่างมหอยถอดจังสัน
สาวฮัลโหลน้ำ
ทีปัดตรงให้กูนะสี
นี่พี่เหมียวมันก็ไม่ลึกนะ
มาเร็วๆเอามาใส่
ได้หมดอุ้ยได้เยอะอยู่นะ
ตัวกระดึงเสื้อไปสิ
เอาเดี๋ยวขอโทษเด้อนางเครื่องฟังคือ คือ
กำลังใจไง
ทางมาบักไงแหม
ใจ
ทางมาบักไง
เอาโตพศพศ
มันสิได้ชมบักหอยบ่นี่
เอาให้มันเตรียมถังเด้อจังกำมันนี่
โอ้ย
ไม่ได้กินซ้ำ
พวกเนี่ย
ไปลงธรรมชาติ
ค่ะพี่น้องมาเด้อเล่นน้ำบึงมาแทง
เออ
ไม่นานอยู่
น้
เออ
เด้อ
เฮาลวกกินกับแจ่วเนาะ
ออก
แล้วก็ลวกกินกับตะบักฮง
ออม
ออมบอกกับออมน้ำมาละ
อาบน้ำเตะเสาเตะเซี่ยวแต่เก้าโมงเช้า
ถ้ามันได้หลายก็ลวกกินกับแจ่ว
เอาใส่นี่นี่ได้จริงๆนะคะพี่น้องหอยกาบ
พระทานอุ้ยสีอุ้ยมันไม่ไงแท้
หอยกาบอุ้ยหน่วยไงอยู่
นี่นี่น้ำมันนี่มันสิหลายต่อแต่ก็ระวังระวังมัน
อุ้ยสูได้อยู่เด้อฮัลโหลพ่อสอได้อยู่เด้อหอยจูบนี่
มันมันมีแก้วนะระวังค่อยๆย่าง
เอาหอยจูบไปอ้อมเด้อสัว ถ้าส่ง
ค่าส่งบ่ อุ้ยหอยกาบเน่า
ลงมาสี่มาให้โจกหน่อย
เอา
เอา
ลงไปไม่อันหลอก
พี่เลลงมาให้โจกหน่อย
การหาอยู่หากินมาอ้างมา
แม่เป็นเมนอยู่
ไป
เพื่อจะมาขาดประเภทนี้
พี่พระสอก็จะว่าให้น้องค่ะให้
มาหาโจกเกหน่อยอย่าง
สูเลิกละสูเลิกละสู
จมตายได้ไหมเด้อ
ตี้ตี้
นี่นะคะบึงบึงบ้านแพงก็บึงใหญ่อยู่เนาะแต่ว่า
น่ะน่ะน่ะที่ผู้ชายซอย
ยังหาทายผู้อื่น
เราเราก็ไม่ไปไกลๆเนาะเพราะมันลึกแล้วก็งมแบบว่าริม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 สระริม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 ตลิ่งอะไรอย่างเงี้ย
หิมหิม
ริมริมบึงอะไรเงี้ยหิมหิม
ไม่แต่ทรงที่เหมียวอาจจะเยอะหนูว่า ไม่มีหอยจาบด้วย
บ่มีเวียกค่ะกูจะน้องดีเจ
มาแล้วเจ๊สามก็มาแล้ว
มาบอกหลายลงสามคนน่ะน่ะ
พี่
อืม
เอออี
ไว้อย่าว่าสามนี่ลงหลายอยู่
โอ้ยโอ้ยอยากว่าวเลยสามเขาไม่อยากว่าวเด้
ไปไหมโยลงไปนั่นดิ
อะไรพ่อกระโหลกจี
มันมีใหม่แล้วนี่
เอามานี่ก็ให้กำลังใจกันเนาะเฮาก็ดีเนาะ
อีต่อ
เฮาลงบ่ได้เนาะเฮาไหวนะบ่ค่อยเก่งเนาะ
อีคิมโทรมา
พี่พี่
ฮะ
อีคิมโทรมา
แค่พี่ เด้เขาก็ลง
ไปนะ
อีคิม
คิมไหน
ตา คิมมีแต่สาม แฟนเก่ามึง
อ่ะ
คิมดัดครับ
ก็ได้ลี
ฝ้าวงมผู้ใดโทรมาก็อย่าหลับหาอยู่หากินก่อน
อีคิมแหมสิมาคิมไหนไว้อย่าง
โอ๊ะบ่ว่างมหอยอยู่บ่ว่าง
มันงมหอยอยู่คิม
แต่
มันได้ไหมแล้ว
บอกมันนะ
ใส่
มาขายยังสัว
มันต้องเปิดกล้องมันว่ามีรหัส
ขายบอกหอยเน่า
โอ้
แตงโมหวานหวาน
เดี๋ยวเขาโทรกลับบอกเขาพี่พ่อพ่องมหอยกับมูแม่มูอัดมูป่าแล้วอยู่
เมียน
มองนี่ก็สิหลายในจักหน่อยหอยเพราะมันอยู่หม้องปากท่อ
พ่อป่าน่ะน่ะ
ก็เพราะไอ้ขี้เราเป็นคนสุดยอดค่าจะสี่สิบบาทก็จะได้ไรนะกูว่า
เบ้าแต่โต
พี่เมย์มันงมหนีมันตากแดดเธอ
เฮ้ย
โอ้ยหนูสิย่านดำอีหยัง
มันลูกได้มัน มาไก่เด้อ ควรของมาเทลงกุ้มมันไปหนาบ้านพัก
นั่น
อะไรอยู่นะ
แรงมากเจ๊สาม
แต่ถ้าไปกวนแฟนนี่ เขาถือกล้องให้โย
โอ้ยมาเลย เมื่อหลานไม่ในเขา
อหย่างเออ
ผู้ใดดี
นี่คือหัวหล่อ
ใครจะไม่ไปเบื้องกับไปเดินมา
โยลงมาสิ
เอาคือเห็นไปนั่งถ่าโหลด
มันเน่าไหมเธอ
บ้านบอกหอยยังไง
เปลือก
พี่ต้าบอกหอยยังยาวแท้
โอ้ยสะอาดบ่แม่นแล้ว
ว่าไง
หอยง่วงสั่งหรือเปล่า
ไอ้จับมาไฟเด้อไหนมาให้เป็นปลาคอ
โอ้ย
มันมันมันจุ๋มอะไรไหมแม่เออ
เห่าน้อย
มันเป็นหอยงวงช้างนะเธอเป็นหอยทะเลน้ำลึก
ไม่ได้เก่งไม่ได้ออม
สัดส่วนมันเป็นไงเหรอสรรพคุณน่ะ
นี่แหละพี่น้องเฮากันหาอยู่หากินจังซี่แหละเรียบๆง่าย
เลิศหลายพี่น้องเขาไปหาพ่อสอมาแต่พ่อสอเกมนะคะ พ่อสอกักตัว
ๆพ่อสอพ่อสอไปเที่ยวสันดอก
พ่อสอไปเที่ยวอิตาลีนะคะ
พ่อสอหนุ่ย
เออ
พ่อสอหนุ่ยไปเที่ยว
ว่าเจ้าสิไปบอก
มันนั่นคือจังมันมันหลีเดียดไหมมันอยู่
แม่มันนี่นี่น้ำมันเนี่ยหลาย อยู่น้ำอยู่น้ำมันเนี่ยหลายอีหลีนี่เห็นบ่นี่เนี่ยเอาลงไปมันก็เกาะอยู่น้ำข้างๆนี่ต่อเนี่ยมันเกาะอยู่น้ำข้างๆจังซี่
ไปลงไปลง
เป็นแตงคนที่ดีบ่ลงมาแตง
เอาเฮาก็บ่ลงแหละเนาะเฮาบ่มักเล่นน้ำ
คือยังเอาแห้งเลยสูงเขาเห็นทอง
ออกมานี่ก่อน
ไปถ่ายอยู่ในป่าคุณ ได้อยู่ในสูได้อยู่ใน
ถ้าแบบมาเล่นมันก็เล่นน้ำพร้อม คลายร้อนด้วย
หอยเล็บมากค่ะพี่น้องเปียหอยจุ๊บแบบนี้เด้อ
มายังนะแม่
จุ๊บจุ๊บ
จุบจุบ
สู
หอยจุ๊บจุ๊บ
อะไรน่ะอะไรน่ะ
เออรอบนี้ไม่มีผักอันนั้นเนาะผักอันนี้กระเฉดน้ำมันมันไม่ค่อยมีเหมือนรอบก่อนแหมมันไม่เยอะ
เด็ดไปสี่พศเด็ดไปสี่
อันนี้นะคะน้องใบเอิญนะคะเจสามแล้วก็พี่เหมียวนะคะ
วาสนาเขาก็จะได้จูบแต่หอยนี่แหละพี่น้อง
เออเป็นอย่าง
เนี้ยอื่นไม่ได้จูบหรอเนี้ยมันผู้ให้
จูบไปก้อนแล้ว
แนวมาฮอบบัวไฮ
มันก็จะมาผู้เดียวนี่บ่เด็กใหม่
นั่นเปาหอดเด็กใหม่เจสามแล้วจองแล้ว
มาหลายๆเนี่ยข่อยโป๊ะมาเจได้ตุบเจ้านั่นบ่ทันบ่ทันเขาจะเที่ย
เออเออมาทางนี้ลูก
บอก
บ่แม่นดอก
เจ้าของบ่งาม
เจ้าของบางงามก็ต้องห้ามใจพี่เอ้ยเจ้าของโอนบ่เลิศ โอนจากเข้าไปเอ็ดใจจังสันละ
วู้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 สร้างเหรียญน้ำวู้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 
น้ำมันคืนคืนง่ายนั่น
ซีรีเอิญเขาไปพูนเขาบ่ไปดอกเขายานอีตอนน่ะคือบังหอยคัน
แรงอยู่นะ
อีตอเป็นอย่างก่อน่ะคือ
อ่าคือบอกหอยคันบอกกล้าไปใกล้ยันคัน
<laughs>
แรงอยู่นะ
แรงอยู่นะ
ขึ้นขึ้นแล้วน่ะ จะไปไก่เด้อมันติดขนใส่เด้อ
<laughs>
นานก้นหอยเชอรี่เขาแก๊สเปียกออก
เฮ้ยอย่าจะไปว่าง่วงไปหามากเคยขี่
นั่นเห็นบ่ฮั่นได้บูลลี่กันน่ะ เอออันนั้นเพิ่นกลับมาไว้ฟังเพิ่น
แกตาออก
เอามาไว้ฟังให้เพิ่นในเด้อน่ะบ่แม่นลอยไปหม่องกลางเด้ออันนั้นเพิ่นนั่น
ดูในร้อยไปเอาให้เพื่อนดิ ลีโอทำไมไม่หา
เออก็ฮู้อยู่ว่ามีเสือกเผื่อมันลอยไปกลางๆ
ลงรถเขาจะเปลี่ยน
งมคืองมปลานี่
ว่าวากาลง
ได้
เอาอย่างมีฟิวติกันในน้ำแล้วว่า
ปากกาลงได้
ฮะ
เดี๋ยวทำหน้าที่
เป็นด้าน
เยลีไหมคือบ่ลง
เออพี่เล็กคือว่าจะลง
เออ
เออถามเฮายังดีว่าน้ำเลิกบ่
อีตอมันเร็วแหมมันไม่ได้เก็บเร็วอยู่อีตอ
น่าเลิกว่าแต่ว่าบอลงงง
เออ
กอดปอง
เลี้ยวตีตุบเลี้ยวพร้อม เขาก็บอกกระบอกกะละมังมาเนาะคือเอาคู่อันนี้มา
ขายไปก่อนนี่มีทั้งผักกาเกษตรมาเอา
กะละมังมาผูกเดียวแล้ว
ได้หลายไปอ่ะ
ว่าพี่เหนียวใจสองเทือนแล้ว
ก็จับมือกันพี่
ยังว่ามันเข้าห่ม
เขาจะ เขาจะขี่ห่วงอย่าง
โอ้ยบ่ไหว นี่แม่น้ำตาฟังนี่แม่ สันนี่คือ
ใส่ลีได้บ่
รักกระทั่งใจกูยังไง
เออเดี๋ยวมึงงมบ่ฮอดห้านาทีก็ได้หลายแล้ว
โอ้ย
เออ แม่แม่
หยดของ
สาวลุ่มน้ำ
จะจูบ
แม่ไม่เอาหอยเชอรี่มาใส่
ชี
แม่จะจูบหนูไหม
ทำไม
เอ้ยนั่น
เอาโลด
บอกมันเป็นเนาไหมพี่พ่อสอ พี่พ่อสอจ้ะ
ผู้หนึ่งหลอดปองแล้วพุ่น
มึงรูปเอามึงรูปแล้วกูไม่รู้ตัวมึงทำมัน
เออกระเฉดไฟแดง
มันจะอยู่น้ำปูนะ
หาอะไรเซฟดีๆพี่
เอาคือได้ฮอดผักทั้งหน้า
พี่จะเอา งาน เข้าไปเอฟพีฮัลโหล
ตามมึงเอาบะหมี่ต้มเปื่อยๆใส่ซ้ำจังหน่อย
ต้มเปื่อยๆแต่เอา
พี่เหมียวเผื่อซึกแล้ว
อ้อมแซ่บๆแล้วก็เททิม
เผื่อซึกแล้ว
เฮ้ยหมูปิ้ง
เฮ้ยเห็นอีหมูปิ้ง
โอ้ย มันเลิก
ว่ามี
สู้ไม่สู้หาหอยสู้เห็นอย่างอีสาน
ป้าดเนี่ยบอกหอยก้อนนี่มันยังไง
ขอโทษด้วยพี่พี่น้องได้เกือบเต็มกูแล้วพี่
โอ๊ย
พี่เอ้ยกว่ามันซื้อน้ำมีอีห่า
<laughs>
ไม่เอาเอาไปหยัง ว่ามันหินอีห่า
อันน่าไปทำเมนูอะไรคะ
กาให้แม่ลูก
อ่า พี่เหมียวบอกว่ากระเฉดอันไฟแดงขนาด
อ๋อกระเฉดไฟแดง
จ้า
ไฟแดงใส่ไฟแดงโกสุมนี่บอก
ไฟแดงนี่ละแยกโกซูมเขานี่ละ
<laughs>
กระเหลียดสูตรลามนูมนะคะ
ติ๊กขยับมาหาเขาหน่อย
อุ้ยผัวงมจังไหน
เอาเข้าหาหอยอยู่ไหมพี่ฮัลโหล
นี่แม่เปียบอกหอย
นี่นี่พี่น้องเดี๋ยวอัน
เขากันเดางุ่มแน่
หัวบอกย่างล่ะ
สุดท้ายตอนอันงมแล้วให้เบิ่งอีกอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่า
แหมแม่บอกหอยอะไรเอาคือมีกระซักกระ
กะตอนนี้กะเพิ่งเพิ่งมาหากัน
แม่เอา
เดี๋ยวสุดท้ายตอนอัน
ลูกเดียวนี่นะ
หาแล้วแล้วให้เบิ่งอีกเด้อค่ะ
เอ้ยแต่มาข้ามโปรตีนเท่าไหร่นะพี่
โอ้ยมันหอยอัน
แม่ แม่เป็นว่าเปียกน้ำว่า
ตีนเกลือ
แม่หนูหาได้เยอะแล้วพอแล้วหนูจะเล่น
โอ้ย
มันคุ้มค่ากันแดดบันนี้มาหาหอยนี่
เนาะ
หอยสดๆจากทะเล
ทะเลอะไร
แล้วโก้หงายหลังลงไป
โอ้ยได้ตรงว่า
ลงไปเลย
หงายหลังหงายหลังหงายหลัง หงายหลัง หงายหลังเดี๋ยวนี้ อ่า
ปล่อยโผล่
ได้ได้ครึ่งคูนะคะคูไม่ใช่คูเล็กๆนะคะ ถังใหญ่อยู่นะคะนี่ นี่ได้เยอะอยู่นะครึ่งถังเลย เนี่ย
แมว
เนี่ยได้ต้องว่าครึ่งถัง ว่าไงวันเนี้ย
หนาวมากเลยค่ะ วันนี้ก็ถือว่าได้เยอะมากเพราะว่าเรามาประมาณจากชั่วโมงเนี่ย
น่าจะหนึ่งชั่วโมงมั้ง
หนึ่งหนึ่งชั่วโมงถือว่าหอยลายอยู่
เออหลายอยู่เพราะว่ามันบ่มีคนมาเก็บ
มองแต่ย่อมหนีก็ได้บักลาย แต่สะออนอยู่นึกว่าสิบ่ได้ลายเป็นนี่อีเด็ก ทั้งหอยอันจิบจี้หอยจูบหอยเชอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปลงน้ำสักก้อนนั่น นี่สาวโน้ตเพิ่งมานะคะเพื่อนงมหอยเสร็จแล้ว ว้าว
กระเทยมาหารักงานเขา
มึงเบิ่งผลได้แต่ว่าเครื่องถัง
กินเร็ว
ได้หลายอีหลี
ก็ได้หลายเถอะ
มามาจุดสำเภางานให้เป็นบุญตา
เลี้ยงแหม เลี้ยง
ก็ได้หลายคักแท้
เอาเสลียงไปลาบเร็ว เอาเสลียงมาลาบแน่เออ
บ่ลงบ่ลง
บอลบอลลงมึงกินเปียกเอา
โอ้โอ้
เรียกมาแล้ว
มามาดู
เอาเสลียงมารับนะคะ
บ่ลงดอก
สำเภางาม
จัดไงได้จัดไง
มึงจะลงมึงจะลงมางมหอยหรือไม่อีสำเภางาม
สองเผ่างาม
เจ้าพี่ ข้าเป็นเมนเจ้าค่ะ ข้าเป็นประจำเดือนนะเจ้าค่ะท่านพี่
มาสิ
คุณหญิงเสลียงมาแล้วเจ้าค่ะ
จะมาเป็นเมนอะไร ว่าเป็นหมูเห็ดบั่น
ว้าย แรงมาก นี่แหละค่ะผลงานเราวันนี้เนาะ งมหอยเอาไว้ทำ กับข้าวกันนะคะช่วงว่างๆไม่มีงานเนาะ ไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะเป็นกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะช่อง Dancer ลำเพลิน Official นะคะ ไปแล้วน้องๆเนี่ยจะพากันกลับแล้วนะคะไปแล้ว